ตั้งไว้ที่เลข 9 พอถึงเลข 9 ปุ๊บพัดลมจะต้องดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พัดลมดับ รีเซ็ตใหม่ พัดลมเปิด สมมุติว่าเราจะเอาที่ 20 เอาที่ 19 เอาที่เราตั้งไว้ที่ 19 แล้วให้มันดับ ก็ปิดเข้าไปปุ๊บ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 19 ดับ